เรามาทดสอบกาวตัวนี้กันนี่เราลงไว้แล้วเราทิ้งไว้ประมาณ เนี่ยความติดที่มันติดเนื้อของมันเนี่ยไอ้กาว ตัวนี้ชุดนึงนะที่บางคิดขึ้นมา อืม กว่ามันจะออกได้ นี่คือบางผสมไปให้นะครับว่าถ้าเราผสมไปให้แล้วเนี่ย ข้อดีของมันก็คือไม่ต้องไปผสมเองแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันย้ายเก็บไว้ได้ไม่ถึงปีและก็เวลาเปิดปั๊บก็รีบเก็บปิดอย่าให้อากาศเข้าเพราะมันจะแข็งตัวเร็วเพราะว่าบางได้ ผสมกันไปแล้วไงแต่ถ้าทำไอ้บางตัวที่บางยังไม่ผสมที่บางทำเป็นเป็นขวดและเป็นกระปุกไปให้นะอย่างนั้นนะเก็บได้เป็นปีๆเลยแหละ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติเรานี่แหละอุณหภูมิห้องนี่แหละนะโอเคนี่บางผสมให้ เรียบร้อย ตัวเนี้ย ตัวนี้ช่วย ต้องดูส่วนผสมมันตราส่วนมันด้วยนะ เยอะมาก part A มากไปก็ไม่ดี part B น้อยไปก็ไม่ดีแล้วแต่ part A part B ของเรา อ่ะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวใหม่นี่ตัวนี้ล่าสุดนี่ตัวนี้คือขั้นเทพตัวนี้การยึดเกาะไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยดูอย่างพวกนี้ดิเห็นไหมยึดเกาะตัวอักษรเนี่ย ต้องหนึบมากอันนี้เดี๋ยวเราเริ่มแต่งแล้วเห็นไหมเราเก็บตัวก่อนตัวนี้ยึดเกาะได้ดีที่สุดในบรรดาที่บางคิดมานะตัวเนี้ยแต่บางยังไม่ก็อยากให้ใครไปลองใช้เพราะว่า มันทำยากยุ่งยากนะก็เลยใช้ตัวนู้นไปก่อนแต่ตัวเนี้ยนี่ส่งให้ ให้ร้านรองเท้าที่เขาอยากจะทดลองใช้ตัวเนี้ยหนึบทนติดแบบดึงไม่ออกเลยตัวเนี้ยสุดยอดมากนะ นี่เพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆชุดนี้ชุดนี้แบบเหนียวหนึบกว่าไอ้ชุดข้างหลังอีกนะแต่ว่าใช้รวมกันได้ ชุดนี้เนี่ยรับประกันเลยคือติดแล้วดึงไปดึงไม่ออกเลยนะตัวเนี้ยอ่าแต่ว่าสามารถบางสามารถผลิตขึ้นมาเพื่อให้มันใช้ร่วมกันได้ในสี่ชุดตัวเนี้ยตัวเนี้ยสุดยอดสุดยอดจริงๆอันนี้คือไม้ตายของบางอะไม้ตายของบางฮัดไม้ตายออกมาแล้วหมดแล้ว คือบางใจดู ตัวเนี้ยคือเวลามันก่อตัวเข้าอ่ะมันจะไม่แข็ง มันจะยืดหยุ่นหมดพวกเนี้ยพอแข็งแข็งก่อตัวปั๊บมันจะไม่แข็งมันจะยืดหยุ่นหมดแล้วดูทีเนี่ยนะเราเย็บแบบไม่เห็นเราเย็บเห็นไหมเราไปเก็บงานโดยแบบไม่เห็นเราเย็บนี่นี่เราเย็บหมดเลยร้านรองเท้าเนี่ยเราเย็บหมดแต่ตัวเนี้ย นะเราเก็บกันแบบไม่เห็นรอยเย็บเลยแล้วก็หนึบนุ่มก็เหมือนเดิมนะอันนี้แหละ เตรียมส่งให้กับร้านรองเท้านะครับ นี่ร้านซ่อมรองเท้า ร้านขายรองเท้ามือสอง สมควรมีเก็บไว้ เรียบร้อย อันนี้ จำไว้เลย B สองหยด A หนึ่งหยดไอ้พวกนี้ผสมให้เรียบร้อยแล้วไอ้นี่ไปใช้งานได้ปกติแต่อย่าเปิดทิ้งอย่าให้อากาศเข้าแหละมันผสมแล้วมันจะแข็งตัวเร็วนะข้อเสียของมันนะ ส่วนตัวเนี้ย ไม่ใช้รวมกันได้นะจริงๆแล้วตัวนี้จะบอกให้บางทำออกมาเพื่อให้เคมีตัวเดียวใช้ใช้รวมกันได้หมดครบวงจรไม่ว่าจะเป็นสีเสือเราจะเข้ากันได้หมดเลยนะ โอเค โอเค เรามาทดสอบกาวตัวนี้กันนี่เราลงไว้แล้วเราทิ้งไว้ประมาณ เนี่ยความติดที่มันติดเนื้อของมันเนี่ยขอบคุณทุกๆคนนะที่อุดหนุน พวกเคมี ของบัง